วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาที่สนามเป้ากันบ้างนะคะ เพื่อให้เข้ากับช่องต้องมีการพาไปมูอย่างแน่นอนนะเป็นไงคะคุณโจวันนี้คอมเมนต์การแต่งตัวสีสันสดใสนะ
สดใสเวอร์มาครบทุกสีนะ
จริงค่ะเล่นบอลลูนสีไอ้เรื่องสีประจำวันเชื่อนะเวลาฉีดน้ำหอมอะรู้ป่ะมันมีคาถาด้วยนะ
สีประจำวันนี้
มีคาถาก่อน
อะไรมาดูดวงกันแบบแม่นๆปังๆนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AMC นะคะ พบกับแอมคนเดิมคนดีแล้วก็คุณโจนะคะ โอเคค่ะ รอบที่แล้วนะคะ เราไปบุกย่านเจริญนครมาแล้ว วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาที่สนามเป้ากันบ้างนะคะ เพื่อให้เข้ากับช่องต้องมีการพาไปมูอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะเป็นร้านไหนยังไง ต้องดูให้จบนะคะ เราไปหากาแฟดื่มกันก่อนเพื่อเริ่มวันนะคะพร้อมไหมคะคุณโจ
พร้อมครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะ รอบที่แล้วที่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ เป็นที่น่ายินดีของเราสองคนมากเพราะว่าเป็นคลิปแรกด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดื่มกาแฟไปทานบรันช์กันก่อนไปที่ไหนเดี๋ยวติดตาม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์บาริสต้าสุดหล่อของเราคนนี้กันนะคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะเนี่ย
สวัสดีครับชื่อไทม์ครับผม
โอเคพี่ทามคะอยากให้แนะนำหน่อยว่าเครื่องดื่มละกันเมนูอะไรที่ลูกค้าสั่งประจำเลยเป็น signature
จริงๆ signature เราอะครับจะมี5ตัวครับแต่ว่าที่ขายดีที่สุดจริงๆน่าจะเป็น
ค่ะ
Crimson ตัวแรกเลยมันจะเป็นน้ำผลไม้ครับมีแบบลิ้นจี่มีกุหลาบครับใช่แล้วก็ on top ด้วยช็อตกาแฟมีความหวานซ่าด้วยจาก
อื ม อ่า
sparkling soda
อันนี้คือมีกาแฟด้วยใช่ไหมคะแล้วถ้าคนที่ไม่ดื่มกาแฟนี่แนะนำเป็นตัวไหนคะ
ใช่ครับ ถ้าไม่ดื่มกาแฟจะมี3ตัวล่างครับ มี Westwood Isfahan Eight แล้วก็ Lemon Eight ครับสองตัวล่าง Isfahan Eight กับ Lemon Eight จะเป็นน้ำผลไม้ครับ ถ้าชอบเปรี้ยวจะเป็นเลมอน แต่ถ้าชอบหวานหน่อยจะเป็น
อืม
Isfahan Eight ที่มีเยลลี่สตรอเบอรี่ข้างล่างด้วย แต่ถ้าเป็น Westwood ใช่ไหมครับ จะเป็นชา Earl Grey ที่ผสมกับโซดาครับเป็นหวานซ่า
อืม แล้วอันนี้ก็คือเป็นทางร้านนี่เป็นคนคิดชื่อเมนูอันนี้เองไหมคะ
ใช่ครับทางร้านก็เป็นคนแบบสร้างสรรค์มันขึ้นมา
ถ้าเป็นอาหารล่ะคะอาหารแนะนำเป็นตัวไหนเอาเด็ดๆเลยสักหนึ่ง
เป็น signature ของร้านจริงๆใช่ไหมครับ เป็นพวก
ค่ะ
bun wish ครับ
อาโอเค
ใช่ทั้งหมดนี้เลยที่เป็นเมนู bun อันเนี้ยจะเป็น signature ของร้านส่วนใหญ่ที่ขายดีก็น่าจะเป็นแบบพวก bun sweet ครับ เช่น Very Strawberry ตัวนี้ที่อยู่หน้าร้านอันเบลเลอร์เลย
อาเพราะมันสวยด้วยอะเนาะสวยด้วยอร่อยด้วยได้ข่าวว่านี่คือตอนเย็นก็เป็นบาร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนช่วง6โมงกาแฟจะปิดแล้วก็สวิตช์เป็นบาร์ครับ
อา แล้วอันนี้คือพี่ทามอยู่ด้วยไหมคะ
ตอนกลางคืนผมไม่ได้อยู่ครับแล้วแต่วันแล้วแต่วันบางวันอาจจะแบบช่วยกันอะไรเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะทำตอนช่วงเช้าครับ
อ๋อไม่อยู่ อ๋อ อันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจมาเจอพี่บาร์เทนเดอร์สุดหล่อก็มาช่วงกลางวันนะคะกลางคืนไม่อยู่แล้วนะคะจะเป็นสุดหล่อท่านอื่นอยู่แทนนะคะ
ได้ครับ <laughs> ใช่ครับหล่อทุกคนครับแต่สวิตช์หน้าตาได้หมดเลย
มีงงแล้วนะว่าเป็นคาเฟ่หรือบาร์โฮสขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้เข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยอยากจะบอกว่าร้านเนี่ยสวยมาก คือเป็นแนวแบบสีสันและใครที่ชอบแนวแบบสีสันสีเยอะๆ colorful เนี่ยต้องมาที่นี่เลย feel แต่งตัวจัดๆล้ำๆอะถ่ายรูปสวยมาก คือที่นี่นะคะ ชื่อร้าน Flareout นะคะ อยู่ตรงปลายสะพาน BTS สนามเป้านะคะ มาง่ายมาก คือลง BTS มาเนี่ยก็ถึงเลยนะคะแล้วก็ภายในร้านเนี่ยก็คือมี 3 ชั้น ร้านนี้นะคะ เป็นแนว brunch and bar นะคะ คือชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบ คาเฟ่ มีที่นั่งเล็กๆเล็กๆข้างบนก็จะเป็นแบบเป็นแนวโซฟาตัวใหญ่ตัวเดียวแล้วแต่ว่าก็จะมีห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำที่แบบสีสันที่สามารถไปถ่ายรูปได้ ตอนกลางคืนก็เปลี่ยนเป็นบาร์นะคะ เข้าใจทำมาสวยสวยสวยก็คือเหมือนที่นี่นะคะ ก็ตามชื่อเลยเป็น Flareout ค่ะก็คือเป็นแสงแล้วเขาจะมีการแบบเล่นแสงแบบอย่างตอนกลางคืนถ้าเป็นบาร์ค่ะ จะเป็นแบบแนวแบบว่าเอาแสงมายิงใส่กำแพงเพื่อให้ดูเป็นอีกลุคนึงเก๋มากนะคะโอเคค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็ทำการสั่งอาหารที่เหมือนเป็นเซต brunch เข้าไปค่ะก็จะได้3อย่าง เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่าสั่งอะไรกันมาบ้างตอนนี้กำลังรออยู่ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารของเราได้มาแล้วนะคะเซตนี้เรียกว่าเซตอะไรคะคุณโจ
Brunch combo ครับ
เราจะได้ทั้งหมด3อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมีอะไร
ห้าอย่างครับ
เอา5อย่างอ๋อใช่
อาหารสามเครื่องดื่มสอง
นะคะจะเป็นของหวาน แล้วก็สลัด แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะเป็นพาสต้านะคะ ให้เราเลือกได้ เป็นไงคะคุณโจ วันนี้คอมเมนต์การแต่งตัวสิสีสันสดใสไหม
สดใสเวอร์มาครบทุกสีนะ
จริงค่ะเล่นบอลลูนสีอ่ะแต่ว่าอันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่สีสันสดใสอย่างเดียว นี่คือแอบลึกๆในความมูอยู่ด้วยเพราะว่าไอ้เรื่อง
อืม สีประจำวันงี้
สีประจำวันเชื่อนะ เวลาจะไปเจรจาค้าขายหรือว่าจะไปคุยงานหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องมีให้ผู้ใหญ่เอ็นดู การงานความรักอย่างวันนี้นะคะ สีเขียวถ้าดูในตารางก็คือเพื่ออะไรนะ
ผู้ใหญ่รักใช่ไหม
ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดู
เพื่อทุกๆคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้จะได้รักใช่ไหมครับ
ใช่ เราจะได้ยอดวิวเยอะๆขึ้นนะคะ อย่างคุณโจล่ะคะวันนี้คุณดูด้วยไหม
จริงๆวันนี้ก็จะมีเรื่องของสีแดงอะนะครับแล้วก็แบบสีแดงมันจะเป็นความโชคดีวันนี้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้มีสีแดงก็เลยพยายามหาอะไรที่มันมีสีแดงเข้ามานะครับเพื่อได้แบบว่าเสริมความโชคดีในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า ได้ ได้ก็อย่างน้อยก็มีแซมแซมก็จริงแต่ขอให้อะไรที่มันเป็นกาลกินีเป็นสีที่ไม่ดีอ่ะเราไม่ต้องใส่ก็พอ
ใช่อะอย่างวันนี้วันที่เราถ่ายกันเนี่ยครับคือวันพฤหัสสีที่ไม่ดีเลยคือสีดำก็จะเห็นว่าเราสองคนเนี่ยไม่มีสีดำเลยอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อืม ใช่ ใช่เพราะบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ว่าเราอ่ะเราสองคนละอะเชื่อเรื่องการสีการใส่มันมีหลายศาสตร์หลายหมอหลายอะไรบ้าง มากนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่าอันที่เราดูกันทั้งคู่คืออะไรค่ะแล้วก็จะมีเพิ่มมาคืออันนี้ dip garden นะคะ ก็คือหลักๆก็คือมันจะเป็นเหมือน feel เหมือนว่ามีผัก แล้วก็มีครีมชีสที่เป็น dip สำหรับสาย healthy นะคะ healthy แบบ healthy ใช่
ชิคชิค
healthy แบบดูเหมือนอ้าวดูเผินๆอ่ะมันเหมือน garden จริงๆอ่ะมันเหมือนอยู่ในสวนขนาดอันนี้ยังเป็นเหมือนจอบเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ในนี้ก็คือแบบ signature ของเขา signature ของเขาคืออันนี้นะคะ เป็น Bunwich มีหลายรสชาติมากนะคะ แต่ว่าเราก็เลือกอันที่เป็น signature ของเขาคือสตรอเบอรี่ Bunwich นะคะ
ตัว bun นะครับเขาบอกว่ามันเป็นinspiration มาจาก
หมั่นโถมันเป็นหมั่นโถเออหมั่นโถทอด
มันโถทอดอ่าโอเค
นี่ก็มาชิมดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพาชมว่าสามชั้นอะแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะที่อาหารอร่อยไหมคะคุณโจ
อร่อยครับ
โอเค
เฮ้ยกินอะไรวะแอม
กินอะไรกินน้ำหรือเปล่า
ไม่น่านะกินน้ำหอมอ่ะเออ
กินน้ำหอมเหรอ ต้องพูดก่อนว่าแอมเนี่ยเป็นคนที่ชอบน้ำหอมมากกลิ่นตัวคือสำคัญมากนะคะ น้ำหอมแต่ละวันใน feeling แต่ละวันก็ต้องไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่วันนี้ที่แอมฉีดอะคือของ Ariana Grande นะคะ undertone ของมันอะส่วนมากเวลาจะฉีดใช้น้ำหอมอะก็จะเป็นแนวแบบ coconut วิปครีมให้ออกแนวแบบเด็กๆสดใส อาโจก็ชอบน้ำหอมเหมือนกันไม่ใช่หรอ
มากครับ
เออพอรู้จักกันครั้งแรกที่ยังกลิ่นจำได้เลย เป็นคนที่กลิ่นตัวหอมตลอด แล้วก็คือจะไม่ค่อยซ้ำกัน ก็เหมือนกันใช่ไหมว่าแต่ละวันแต่ละครั้งมันก็
ใช่แล้วแต่ feel ว่าวันนั้นเราจะไปไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแต่ feel จะหาว่าเรามูเกินไปปะวะคือปกติเนี่ยเวลาไม่ว่าจะก่อนออกจากบ้านอะเวลาฉีดน้ำหอมอะรู้ป่ะมันมีคาถาเลยนะ มีคาถาก่อนคาถาท่องในน้ำหอมอะแล้วก็ฉีดใส่ตัวเอง
หาอะไร
เพื่อให้แบบมีเสน่ห์เพื่อให้แบบว่าไปคุยเจรจาแล้วแบบคนรักคนเอ็นดู ไม่รู้หรอกว่าจริงไม่จริง แต่ว่าก็ทำไว้ก่อนทำมาตั้งนานละถ้าเกิดใครสนใจนะเนี่ย ไปสวดตามได้เลย มูแล้วก็มูให้สุดเพื่อความสบายใจของเราเองเนาะถึงแม้ว่าทำอะไรสำเร็จเป็นที่ความพยายามของตัวเองแต่อย่างน้อยก็อันนี้ก็มาเสริมละกันถูกไหมโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกัน
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อพี่อะไรบ้างคะเนี่ย
แฟลครับ
พี่แฟร์
ชื่อป้อครับ
พี่แฟร์กับพี่ป้อนะคะ อะไรคือ
อืม
concept ของร้านนะคะ
แฟชั่นติดแฟชั่นอะไรนิดหน่อยครับ
เหมือนร้านที่แบบเราอยากเอางาน art มาอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคน ถ้าสังเกตเห็นนะในร้านมันจะมีอะไรแบบแปลกๆให้เห็นวางผิดที่ผิดทางอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้รู้สึกว่ามันอยู่ได้ในทุกๆแบบหลายๆแบบ
อืม
แล้วแต่ละเดือนเราก็จะมีศิลปินมา collab กับเราด้วย ในทุกๆเดือนก็จะเปลี่ยนไปเป็นศิลปินแต่ละคนกลางวันก็อยากให้เป็นที่
อ๋อเปลี่ยนไปเรื่อย
สบายๆที่ทุกคนสามารถมาแล้วก็นั่งใช้เวลาทั้งวันได้แต่กลางคืนไม่เคย
อืม อยากให้ลองมา
อยากให้ลองมาเพราะไม่เคยคิดว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ทีนี้สงสัยแล้วจะเป็นยังไงต้องมานะคะเพราะว่าบาร์นี่ก็คือเริ่มตั้งแต่6
อืม
โมงไหม
เอาตั้งแต่กฎหมายให้ขายได้5 โมงเลยแล้วกัน
โอเค เมื่อไหร่กฎหมายได้เราก็พร้อมเสมอ
ใช่ครับ
เท่าที่เดินดูเนี่ยคือ3ชั้นก็คือไม่เหมือนกันเลยคอนเซปต์ต่างกันยังไงบ้างอะคะในแต่ละชั้น
ใช่เหมือนก็อยากให้คนexperience คนละแบบเงี้ยอย่างชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสองแบบก็อยากให้รู้สึกแบบสนุกอีกแบบหนึ่งหรือว่าชั้นสามอะไรเงี้ยแบบเดินไปเหนื่อยแล้วสองสามชั้นพอชั้นสามมันก็ดูแบบดู chill ดู cozy เลยครับแต่มันก็จะมีแบบติดความ weird ความเท่ด้วยแบบ chandelier ที่เราแต่งอะไร
ก็ฝากร้าน Flareout ด้วยนะคะ
ได้ จริงๆที่นี่เป็น brunch and bar brunch ก็คือ 11 โมงถึงบ่าย 2ก็ขายแอลกอฮอล์นะเพราะว่ากฎหมายให้ขายเราก็ขาย
ใช่เพราะเรามีพร้อมอยู่แล้ว
ครับสนามเป้า
อ่า
BTS ทางออก 2 ก็ถ้ามามีที่จอดรถ 4 คันโทรมาเช็คก่อนได้แต่ว่าถ้าให้สะดวกเลยก็มารถไฟฟ้าลงมา0 เมตรถึงรถไฟฟ้าครับ
โอเคมาง่ายมากไม่มารถก็มา BTS ลงปุ๊บถึงเลยนะคะ
ใช่
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แฟพี่บอสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเราได้ทานกาแฟแล้วก็รองท้องไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ จะพาทุกคนไปมู งงว่าทำไมทำนี้มีที่มูด้วย เราจะพาไปดูว่าที่มูที่แอมหมายถึงเนี่ยคือที่ไหนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวติดตามเลยค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่สถานที่มูของเราแล้วอย่าเพิ่งงงนะคะว่าทำไมอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นถึงมูได้ที่นี่นะคะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ทานครบ 1,000 บาทแล้วสามารถจับไพ่ฟรีอยู่สนามเป้าก็คือไม่ไกลเลยยิ่งถ้าเราเดินจากเมื่อกี้ร้าน
เลย
Flareout มาก็คือสามารถเดินได้เลยระยะเวลาก็คือเดินมาได้นะคะเราสั่งเซตอาหารไปละก็ในราคา 999 บาทได้ดูดวงแล้วล่ะตอนนี้นะคะรออาหารอยู่สั่งเซตไปรับรองว่าอิ่มไม่ถึงเราเนี่ยอิ่มเลยตอนนี้คืออิ่มมากแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพื่อการดูดวงฟรีสู้ตายค่ะใช่ไหมคะคุณโจ
เรื่องมูเราไม่ถอยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารมาแล้วจะเป็นยังไง
อาจารย์กันว่าอาจารย์ชื่ออะไรแล้วก็เป็นไพ่ศาสตร์อะไรเพื่อจะได้เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาทานอาหารกันที่นี่แล้วก็มาดูดวงด้วยกันนะครับ
ปิยดาค่ะแต่ว่าจะเรียก
พี่ปิยดา
พี่ดา
พี่ดานะครับ
ค่ะใช่ค่ะไพ่เป็นไพ่ Goddess ศาสตร์ของฮินดูค่ะเป็นประวัติของพระนารายณ์ทั้งหมดอะไรเนี่ยค่ะ
ครับผม แล้วปกติก็คือพี่ดาก็อยู่ที่นี่ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะร้านเราเปิดอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะปิดวันจันทร์
ก็ถ้าใครอยากทานอาหารญี่ปุ่นอร่อยอร่อยแล้วก็มาดูดวงกันแบบแม่นๆปังๆนะครับ
อะไร
ก็ต้องพลาดไม่ได้เลยนะครับ ที่นี่นะครับที่มัตสึนะครับมาพบกับพี่ดาได้นะครับผม
ค่ะ
พี่ดาก็จะดูเหมือนสรุปให้ก่อนนะครับจากไพ่10 ใบนะครับแล้วก็จะว่าพูดว่าเราเป็นอะไรยังไงนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะถามคำถามได้ประมาณ3คำถามนะครับถามในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราอยากรู้นะครับผมครับก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ดามากๆนะครับขอบคุณครับครับ
ก็ นะคะด้วยความยินดีค่ะเชิญนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนขอปิดคลิปไปก่อนเมื่อกี้ดูดวงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีครับก็มาสำเร็จแล้วนะครับ
โอเคค่ะ ยังไงเราขอตัวไปก่อนแล้วรอบหน้าเราจะไปมูกันที่ไหนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการพาไปมูต่อ หรือว่าใครอยากได้ให้เราไปทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปตามที่ทุกคน request เลย โอเคค่ะ บ๊ายบาย